เสียงเพลงเปิดตัวช่องอย่างเร้าใจค่อยๆดังขึ้น สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ GripZone พื้นที่ของคนรักรถตัวจริงที่นี่เรานำเสนอรีวิวรถใหม่ๆการเปิดตัวรุ่นเด็ดและเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณยังไม่กดติดตามอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เด็ดๆแบบนี้ วันนี้เรามีไฮไลท์ที่รอคอยกันมานานกับ โตโยต้า ไฮลักซ์ ปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะพันแกร่งในตำนานที่กลับมาพร้อมการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี บอกได้คำเดียวว่าครั้งนี้โตโยต้าไม่ได้แค่อัปเดต แต่ยกระดับไฮลักซ์ขึ้นไปอีกขั้นอย่างแท้จริง ตั้งแต่แรกเห็นก็รู้เลยว่านี่ไม่ใช่ไฮลักซ์แบบเดิมที่เราคุ้นเคยดีไซน์ด้านหน้าใหม่หมดจดด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าเลดทรงเฉียบที่ดูดุดันทันสมัยเส้นสายตัวถังคมชัดพร้อมซุ้มล้อที่กว้างขึ้นดูบึกบึนและพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ตัวรถมีความแข็งแรงแต่ยังคงความปราดเปรียวไว้ได้อย่างลงตัว ใต้ฝากระโปรงโตโยต้าจัดเต็มด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรที่ผ่านการปรับแต่งใหม่ให้แรงบิดสูงขึ้น และประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นแต่ที่เป็นไฮไลท์จริงๆ คือการมาของรุ่นไฮบริด Mild Hybrid สี่สิบแปด วี ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของไฮลักซ์ที่มีระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยเสริมกำลังเครื่องยนต์ ให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นเงียบขึ้นและตอบสนองดียิ่งกว่าเดิมโดยไม่ทิ้งจิตวิญญาณความแกร่ง ภายในห้องโดยสารของไฮลักซ์ปี สองพันยี่สิบหก ก็เปลี่ยนแปลงไปมากเช่นกันครับ วัสดุตกแต่งคุณภาพสูงขึ้นแผงคอนโซลใหม่หมดพร้อมจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบจุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลที่ทันสมัยกว่าเดิม เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้นั่งสบายในระยะทางไกล และมีการเก็บเสียงห้องโดยสารดีขึ้น ให้ความรู้สึกหรูหราเกินหน้ารถกระบะทั่วไปอย่างชัดเจน ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าก็จัดเต็มเช่นเคยไฮลักซ์ใหม่มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยให้อยู่ในเลน Lane Tracing Assist ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมตรวจจับคนเดินถนน Pre-Collision System with Pedestrian Detection และอีกมากมาย และแน่นอนครับถ้าพูดถึงไฮลักซ์จะไม่พูดเรื่องการลุยก็ไม่ได้สำหรับปี สองพันยี่สิบหก นี้ไฮลักซ์ได้รับการปรับปรุงระบบช่วงล่างใหม่หมด เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่แบบออฟโรดทั้งในโหมดโคลน หินทรายและน้ำด้วยระบบ Terrain Management System ที่สามารถเลือกโหมดการขับให้เหมาะกับสภาพพื้นผิวได้อย่างชาญฉลาด ความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้นแชสซีได้รับการเสริมความแข็งแรง และยังมีระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน Downhill Assist Control ที่ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจในทุกสถานการณ์ กระบะด้านหลังก็ได้รับการออกแบบให้ใช้งานได้สะดวกและหลากหลายมากขึ้น มีจุดยึดสัมภาระเพิ่มขึ้นพร้อมปลั๊กไฟสำหรับใช้งานในสถานที่ห่างไกล และฝาท้ายสามารถติดตั้งระบบช่วยผ่อนแรง ทำให้การขนของง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก เหมาะทั้งสำหรับงานก่อสร้างงานฟาร์ม หรือแม้กระทั่งกิจกรรมกลางแจ้ง สุดมันในวันหยุด ในที่สุด โตโยต้า ไฮลักซ์ ปี สองพันยี่สิบหก ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าตำนานแห่งความแกร่งนั้นไม่เคยหยุดพัฒนา มันไม่ได้เป็นแค่รถกระบะสำหรับการทำงาน แต่มันคือเพื่อนร่วมทางที่พร้อมเผชิญกับทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะบนถนนเรียบหรือเส้นทางที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป ขอบคุณที่รับชมการรีวิวจากพวกเราที่ GripZone ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณคิดอย่างไรกับไฮลักซ์ใหม่ คุณจะเลือกรุ่นนี้หรือยังรอลุ้น Ford Ranger หรือ Nissan Navara กันอยู่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรถรุ่นใหม่เทคโนโลยีล่าสุดและการทดสอบแบบถึงใจเหมือนเดิมที่นี่ GripZone เปิดฉากด้วยภาพโดรนบินเหนือเส้นทางออฟโรดที่คดเคี้ยวผ่านป่าเขียวชอุ่ม เสียงเพลงตื่นเต้นเร้าใจเริ่มดังขึ้น ยินดีต้อนรับกลับสู่ GripZone ช่องของคนรักรถสายลุยที่นี่เราพาคุณไปสัมผัสกับยานยนต์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถเมืองรถซิ่งหรือรถออฟโรดขาลุยถ้ามีล้อมีแรงบิดและพร้อมลุย GripZone จัดให้ และวันนี้บอกเลยว่าพิเศษสุดๆ เพราะเราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในรถที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ โตโยต้า ฮาร์ดท็อป รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถออฟโรดพันธุ์แท้ที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว กลับมาอีกครั้งด้วยรูปลักษณ์ที่คุ้นตา แต่ความสามารถและสมรรถนะนั้นเหนือชั้นไปอีกขั้น เริ่มกันที่ขุมพลัง ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบขนาด สองจุดสี่ ลิตร ให้พละกำลังสูงสุดถึง สามร้อยยี่สิบหก แรงม้าและแรงบิดมหาศาลถึง สี่ร้อยหกสิบห้า ปอนด์ฟุตเสริมด้วยระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ โฟร์ เอ ดับเบิลยู ดี ของโตโยต้าที่สามารถกระจายแรงบิดได้แบบแม่นยำในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะลุยทรายปีนเขาหรือไต่โขดหินฮาร์ดท็อปก็พร้อมลุยแบบไม่เกรงใจเส้นทาง แต่จุดเด่นของฮาร์ดท็อปไม่ได้อยู่แค่พลังเครื่องยนต์ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความใส่ใจในทุกรายละเอียด เบาะนั่งและวัสดุภายในใช้วัสดุที่ทนทาน เหมาะกับการใช้งานกลางแจ้ง แต่ในขณะเดียวกันก็ให้ความรู้สึกพรีเมียม ระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่ช่วยให้การเดินทางปลอดภัยในทุกเส้นทาง ด้านนอกบอกเลยว่าเท่มาก ดีไซน์มาในสไตล์ย้อนยุคที่ได้แรงบันดาลใจจากรุ่นในตำนานของโตโยต้า ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าทรงกลม เส้นสายตัวถังแบบเหลี่ยมๆ กระจังหน้าดุดัน และเส้นสายที่แสดงถึงความแข็งแกร่งทุกมุมมอง ยิ่งมองยิ่งหลงรัก และถ้าพูดถึงเรื่องฟังก์ชันความอเนกประสงค์ฮาร์ดท็อปก็ไม่แพ้ใครหลังคาถอดได้เปิดโล่งรับอากาศบริสุทธิ์ พื้นห้องโดยสารล้างทำความสะอาดได้ง่าย เบาะหลังพับเก็บได้เพิ่มพื้นที่ขนของเต็มที่ ไม่ว่าคุณจะพกอุปกรณ์ตั้งแคมป์ จักรยานเสือภูเขาหรืออุปกรณ์ดำน้ำ มันก็พร้อมรับมือได้หมด นี่ไม่ใช่แค่รถ เอส ยู วี ทั่วไปแต่มันคือคู่หูสำหรับทุกการผจญภัย ไม่ว่าคุณจะขับเข้าป่าหรือแค่ขับลุยเมืองเพื่อแสดงตัวตน โตโยต้า ฮาร์ดท็อป สองพันยี่สิบหก พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ ขอบคุณที่ติดตามเราที่ GripZone อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนรู้ว่ารถคันนี้ไม่ธรรมดาเลย แล้วพบกันใหม่กับรีวิวรถลุยๆอีกมากมายในตอนต่อไปของเรา GripZone ที่ที่คนรักรถลุยต้องไม่พลาด เจอกันใหม่บนเส้นทางถัดไปครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ GripZone โซนของคนรักรถที่ไม่หยุดนิ่ง ช่องนี้คือพื้นที่สำหรับคนที่ชอบความเร็ว ความแรงและเทคโนโลยียานยนต์ที่ล้ำสมัยแบบจัดเต็ม และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถอเนกประสงค์สายพันธุ์แกร่งที่หลายคนรอคอย นี่คือ Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ไม่ใช่แค่รุ่น Minor Change ธรรมดา แต่มาพร้อมการยกระดับทั้งรูปลักษณ์ สมรรถนะและความล้ำในทุกมิติ เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดุดันและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ดีไซน์สปอร์ต ไฟหน้าเลดทรงเรียวเฉียบคมรับกับเส้นสายของฝากระโปรงหน้าอย่างลงตัว เพิ่มมิติให้รถดูบึกบึนแข็งแรงมั่นคงมากกว่าเดิมซุ้มล้อขนาดใหญ่พร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ ช่วยเสริมลุคให้ดูพร้อมลุยทุกเส้นทาง และในด้านท้ายยังมีการปรับโฉมไฟท้ายให้เพรียวบางและทันสมัยมากขึ้น พร้อมกันชนหลังดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมแต่ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งเอาไว้ครบถ้วน เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะพบกับความหรูหราและเทคโนโลยีที่ยกระดับขึ้นอย่างชัดเจน แผงคอนโซลกลางได้รับการออกแบบใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้น พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเบาะนั่งใช้วัสดุคุณภาพสูงมีทั้งความนุ่มและความกระชับรองรับทุกการเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกล นอกจากนี้ที่นั่งแถวที่ สอง และ สาม ยังได้รับการปรับปรุงเรื่องพื้นที่วางขา และช่องแอร์แยกสำหรับทุกแถวโดยสาร ช่วยให้ผู้โดยสารทุกที่นั่งรู้สึกสะดวกสบายตลอดทริป ด้านขุมพลัง Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบที่ผ่านการปรับจูนใหม่ให้มีแรงบิดเพิ่มขึ้น ตอบสนองดียิ่งขึ้นในรอบต่ำและเหมาะสำหรับการลากจูงหรือขึ้นทางลาดชันที่ต้องใช้แรงเต็มพิกัด นอกจากนี้ยังมีทางเลือกใหม่คือระบบ Mild Hybrid ที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ปรับปรุงการเปลี่ยนเกียร์ให้ลื่นไหลและนุ่มนวลยิ่งกว่าเดิม ถ้าพูดถึงความสามารถในการลุย Fortuner รุ่นนี้ก็ยังไม่ทำให้ผิดหวังระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบปรับโหมดอัตโนมัติ ระบบบล็อกเฟืองท้ายระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน Hill Descent Control และโหมดเลือกการขับขี่ตามสภาพพื้นผิว ทำให้สามารถพารถไปได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นทางฝุ่นทางลูกรังหรือเส้นทางท้าทายแบบออฟโรดตัวจริง เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กัน Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดครบทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยควบคุม ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง ให้คุณมั่นใจทุกการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง สรุปแล้ว Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก คันนี้เป็นรถ เอส ยู วี ที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์มีทั้งความแกร่งเทคโนโลยีและความสบายครบในคันเดียวไม่ว่าจะใช้เป็นรถครอบครัวหรือรถเดินทางไกล ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว และนี่คือรีวิวจาก GripZone หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก แล้วคุณล่ะ คิดเห็นอย่างไรกับ Fortuner สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้คุ้มไหม เท่พอไหม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าที่นี่ที่เดียว GripZone พื้นที่ของคนควบคุมตัวจริง ยินดีต้อนรับกลับสู่ GripZone พื้นที่ที่พลังและความแม่นยำมาบรรจบกัน และทุกการขับขี่มีเรื่องราวของมันเอง วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับตำนานที่กลับมาอีกครั้ง หลังจากที่แฟนๆ รอคอยกันมาหลายปีโตโยต้าแลนด์ครูเซอร์รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงความแกร่งดุดันไม่ยอมอ่อนข้อให้เส้นทางใดๆ แต่คราวนี้ฉลาดและทันสมัยกว่าที่เคย ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจใหม่ที่ผสมผสานระหว่างพลังและความประหยัด iForce Max Hybrid เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะให้กำลังสูงสุดถึง สามร้อยยี่สิบหก แรงม้าพร้อมแรงบิด สี่ร้อยหกสิบห้า ปอนด์ฟุตการตอบสนองฉับไวแรงดึงมหาศาลและยังช่วยประหยัดน้ำมันได้อย่างน่าประทับใจ Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นการปีนโขดหินฝ่าทะเลทรายหรือวิ่งบนถนนในเมืองระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมโหมดเกียร์ต่ำ Low Range และ Diff Lock กลางกับ Diff Lock หลังแบบมาตรฐาน ช่วยให้คุณรักษาการยึดเกาะได้ในทุกสภาพพื้นผิว และถ้าต้องการความลุยสุดขีดก็มีระบบตัดการทำงานของเหล็กกันโคลงด้านหน้า เพื่อเพิ่มระยะยืดของล้อในเส้นทางสุดโหด ภายในห้องโดยสารยังคงความทนทานแต่ผสานความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย รุ่นเริ่มต้นมาพร้อมหน้าจอกลางสัมผัสขนาด แปด นิ้ว และจอแสดงผลมาตรวัดขนาด เจ็ด นิ้ว ส่วนรุ่นสูงจะได้หน้าจอกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วพร้อมจอมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบเสียงพรีเมียม สิบ ลำโพง หรือจะอัปเกรดเป็น เจ บี แอล สิบสี่ ลำโพงก็ได้ ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ที่รวมระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ การตรวจจับคนเดินถนนควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองรถในเลนการอ่านป้ายจราจรและไฟสูงอัตโนมัติเสริมด้วยระบบเตือนมุมอับสายตา ควบคุมการแกว่งของพ่วงและเบรกช่วยอัตโนมัติทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงถือว่าดีเยี่ยมสำหรับ เอส ยู วี ขับ สี่ ขนาดใหญ่โดยทำได้ราว ยี่สิบสอง กิโลเมตร ลิตรในเมืองและประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ลิตรบนทางหลวง ซึ่งถือว่าช่วยประหยัดได้มากเมื่อเทียบกับพละกำลังที่ให้มา พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางมีความจุประมาณ สี่สิบหก ลูกบาศก์ฟุตหลังเบาะแถวที่ สอง และเมื่อพับเบาะลงจะขยายได้ถึง แปดสิบสอง ลูกบาศก์ฟุตจุของได้สบายไม่ว่าทริปสั้นหรือยาว ราคาจำหน่ายคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นและไปถึงราว สองจุดสองห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อป สิ่งที่ทำให้ Land Cruiser สองพันยี่สิบหก โดดเด่นคือการผสมผสานระหว่าง ดี เอ็น เอ ความแกร่งที่มีมาตลอดหลายทศวรรษ เข้ากับเทคโนโลยีและความสะดวกสบายของยุคปัจจุบัน มันไม่เพียงแค่เป็นรถลุยแต่มันคือเพื่อนคู่ใจที่จะพาคุณไปได้ทุกที่ ไม่ว่าทางนั้นจะไกลหรือโหดแค่ไหน นี่คือ Toyota Land Cruiser สองพันยี่สิบหก การกลับมาที่สมศักดิ์ศรีและพร้อมจะลุยไปกับคุณทุกเส้นทาง คุณกำลังรับชม GripZone และนี่ คือจุดที่ตำนานยังคงเดินต่อไป หน้าจอเริ่มต้นด้วยโลโก้แอนิเมชันสุดเท่ของ GripZone พร้อมเสียงดนตรีที่มีพลังเสียงบรรยายกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่า ยินดีต้อนรับกลับสู่ GripZone แหล่งรวมเรื่องราวยานยนต์ที่ครบเครื่องที่สุด วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษจากค่ายยักษ์ใหญ่อย่างโตโยต้าที่พร้อมจะเปลี่ยนมุมมององค์การขับขี่ในเมืองของคุณ นี่คือ โตโยต้า Urban Cruiser รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองยุคใหม่ ภาพตัดเข้าสู่ท้องถนนยามเช้าในเมืองใหญ่ แสงแดดอุ่นสาดลงบนเส้นโค้งของตัวรถ Urban Cruiser ที่เคลื่อนตัวอย่างนุ่มนวลดีไซน์ภายนอกเน้นเส้นสายที่เฉียบคม ไฟหน้าเลดทรงเรียวคมผสานกับไฟท้ายแบบ light bar ที่ทอดยาวเต็มแนวกว้างของรถเสริมด้วยล้ออัลลอยดีไซน์ล้ำ และสัดส่วนตัวถังที่กระชับแต่ยังคงความบึกบึน เข้าสู่ห้องโดยสารกล้องแพนไปบนคอนโซลหน้าที่เรียบหรู จอดิจิทัลขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ววางคู่กับหน้าจออินโฟเทนเมนต์ สิบจุดหนึ่ง นิ้วระบบควบคุมทุกอย่างถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังสัมผัสนุ่ม พร้อมโทนสีภายในที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมแต่ทันสมัย ทางเลือกด้านพลังงานมีให้คุณเลือก สอง แบบ แบตเตอรี่ สี่สิบเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงสำหรับการขับในชีวิตประจำวันภายในเมืองที่ประหยัดและคล่องตัว หรือแบตเตอรี่ หกสิบเอ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงสำหรับการเดินทางไกลได้สบายโดยระยะวิ่งทำได้ตั้งแต่ประมาณ สองร้อยสิบสี่ กิโลเมตร ไปจนถึงสูงสุดราว สี่ร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นและสภาพการขับขี่ ด้านสมรรถนะมีให้เลือก สาม ระดับ รุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แรงม้าสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มค่า รุ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้าสำหรับพลังที่มากขึ้น และรุ่นท็อป หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าแบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ให้การยึดเกาะถนนมั่นใจในทุกสภาพถนน การชาร์จทำได้ง่ายและรวดเร็ว ชาร์จแบบ ดี ซี Fast Charge จาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาราว สี่สิบห้า นาที และถ้าชาร์จแบบ เอ ซี หนึ่ง หนึ่ง เค ดับเบิลยู ที่บ้านจะเต็มภายในประมาณ หก ชั่วโมง แบตเตอรี่ใช้เทคโนโลยี แอล เอฟ พี ซึ่งมีความทนทานสูงปลอดภัยและคงประสิทธิภาพได้ยาวนาน กล้องตัดเข้าสู่ฉากทดสอบบนถนนจริง Urban Cruiser ขับผ่านโค้งด้วยความมั่นคงและการตอบสนองที่แม่นยำ โครงสร้างตัวถังและการจัดวางแบตเตอรี่ช่วยลดจุดศูนย์ถ่วง ทำให้รถเกาะถนนและเงียบกว่าที่คาด เสียงรบกวนจากภายนอกถูกกรองออก เหลือเพียงประสบการณ์การขับที่นุ่มนวล พื้นที่ใช้สอยภายในไม่แพ้ เอส ยู วี ขนาดใหญ่เบาะหลังเลื่อนปรับได้พื้นห้องโดยสารเรียบเพิ่มความสะดวกในการขึ้นลงและเมื่อพับเบาะหลังลงจะได้พื้นที่เก็บสัมภาระมากถึง ห้าร้อยหกสิบสอง ลิตรเหมาะทั้งสำหรับชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ด้านความปลอดภัยจัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense อาทิระบบป้องกันการชนด้านหน้า Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับ ภาพตัดไปที่ไลฟ์สไตล์ในเมือง ชาร์จรถที่บ้าน เดินทางผ่านถนนซอยแคบอย่างคล่องตัว และจอดได้สบายแม้ในพื้นที่จำกัด ฉากสุดท้าย Urban Cruiser จอดอยู่ริมแม่น้ำในยามค่ำแสงไฟเมืองระยิบระยับสะท้อนบนผิวรถ พร้อมเสียงบรรยายปิดว่า นี่คือ Toyota Urban Cruiser สองพันยี่สิบหก ความลงตัวระหว่างสไตล์สมรรถนะและความฉลาดล้ำออกแบบมาเพื่ออนาคตขององค์การขับขี่ในเมือง โลโก้ GripZone กลับมาปิดท้ายพร้อมคำพูดที่เป็นเอกลักษณ์ของช่องว่า อยู่ในโซนจับทุกจังหวะถนน GripZone